แล้วก็ลงขึ้นมาออกของนะครับ บ่อนี้ต้องถอยครับฝนตกถนนเละ
ขับรถต้องกดเลย คันไหน
ลูกน้อง
น้องขับวะ
ลูกน้องครับ
เอา พ่อจะชนกันခဏကိုပေါ့ ဟုတ်ချိန်ချိန်နဲ့ဒီမှာလာတာ ဟုတ် ကံသေးလေးမှာ ပေါပြီးတော့အပေါ်လေးရဒါအောက်ကလာလိုက်
โอ้อ้วนครับไซส์สวยๆครับบ่อนี้กินอาหารเต็มที่
อ้าว
ของบ่อเติมพลังนะครับ พลังใบครับมนุษย์พลังใบ
มีแนวร่วมครับ
มีแนวร่วมครับนี่
เจ้าบ่อแล้วมองบ่อหน้ามันมองไม่เห็นเจ้าของบ่อเลย
แหมกูยังไม่แอคเลยได้แล้ว
นี่มันตัดที่สองครับ เอาปั๊มห่างล่อไว้นะครับ เพื่อให้ออกซิเจน กับปลาแล้วครับปลาได้ไม่น็อกครับ ยังเหลืออีกสองตัดนะครับ อันนี้ใช้อ้วนห้างนะครับล้อมมาครับกระบอก
ငါရွေးတယ်ရွေးမထီတော့ဘူးပြီးတော့ယောက်ကတရားဆိုသူဘယ်လိုသွားခြင်းကိုရင်းနဲ့တော့ကြချလိုက်ရောအဲ့လို
အမေပြောတယ်ငါငါဟောငါငါကားဟာ
မောင်ကရာမောင်ကရာนั่นแหละ သူသား
အေးသူတာတဲ့တဲ့ညူ
ဒါ
ကျွန်တော်ပြောတော့
တိုင်ခိုင်ဟေးဒါဘိုးကြီးမလာသေးဘူးတော့မတရားပြန်လေ ဘိုးကြီးမ လာသေး
ကိုကြီး လိုက်ဟိုကြီးပြောတယ်အသာဒီပဲရိုးယူ ငါဟာများတယ်
เข้าขากันแล้วเริ่มเข้าขากันแล้ว
နောက်တစ် ယောက်က
ไอ้แดงไอ้แดงไอ้แดง เริ่มเข้าขากันแล้ว
กล้าเลยมาบ้ากล้าโตเข้ามา
เอาด้วยเลยได้tôi nó tôi thôi tôi
เริ่มดีกินกระโดดโก
เอาเลย
คอยกระโดดก็ไม่ต้องมา
ไอ้จุ่มจี้ลงมันกันนะ ไอ้กาโน่ก็ตาก็
นี่เราเป็นไงครับวันนี้
ได้ไปความ
โอ้ นี่เครื่องให้ออฟเรานะครับ ว้าว ลมแรงไม่ไหวนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปใส่รถออกกันนะครับ คลิปนี้จะส่งแพปลาบางเลนนะครับ รถออกเราจะจอดไว้อยู่นู้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปเท นะครับ 500อ่ะ
ลาก้าวมา ยังมาผ่านแค่นี้ น้องฮะ
နာယူရတော့ဒုက္ခရောက်
รุ่มเราแล้วพี่ รุ่มแล้ว ยอดฮะที่ตามยอดฮะ พัดป่าไม่เจ็บ ใส่ ได้ละเรากินสะพานอยู่
ဒါက
เรากันน้องมาแล้วเดี๋ยวรอบนไป
ဘာနေလဲရေတော့
เรากัน
บ้าว่าบัวบ้าเนี่ย
สวัสดีให้คนเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ
ตัวเยอะๆตัวใหญ่
วันนี้เรามาจับปลานิลกันนะครับ
ไม่แข่งพี่
ชุดเล็กเราจะปล่อยไปก่อนนะครับ
ไปแล้ว
เลี้ยงต่ออีกสัก2 เดือน
không không.
คนทำของเขาคือทำของเขา
không.